สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วปานะคะจากเพจ
ครับผม
Puma 2 Thailand ค่ะ
ผมแบงค์ครับ
น้องแบงค์วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาอีกแล้ว
ครับพี่ปา อ่า ใช่ครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่มา2ตัวเลยครับวันนี้นะครับ
สองตัวเลยอยู่ตรงหน้าเรานี่สวยๆอย่างนี้เลยน้องแบงค์ช่วยแนะนำหน่อยว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็ชื่อรุ่นอะไรบ้างแต่ละตัว
ใช่ครับ ครับผม ครับผมที่อยู่ด้านหน้าแบงค์นะครับจะเป็นตู้นี้นะครับก็จะเป็นรุ่น puma นะครับ PM-7 DRC-N ครับผม
อ๋อโอเคแล้วตัวนี้คะตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะพี่ปาก็จะเป็นรุ่น PM-71 DRC ครับผมตัวนี้
71 DRC เดี๋ยวน้องแบงค์ช่วยรีวิวหน่อยว่าตู้นี้มันมีจุดเด่นข้อดียังไงบ้าง
ต้องบอกเลยนะครับพี่ปาตู้ทั้ง2ตู้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันพอสมควรนะครับ
โอเค
อย่างที่จะสังเกตได้นะครับ top ด้านบนทั้ง2ตัวเนี่ยจะเป็น stainless steel นะครับตัวนี้ คุณภาพสูงนะครับ
ก็ จะมีความแข็งแรง
ใช่ครับสำหรับ
ทนทาน
ใช่เวลาทำงานหรือว่าวางชิ้นงานเนี่ยก็จะวางได้เลยตรงนี้ก็ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับตัวนี้
โอเค ช่วยให้วางชิ้นงานข้างบนนี้ได้แล้วก็มีร่องข้างๆตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่จะมีร่องสำหรับใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นน็อตประแจลูกบล็อกอะไรต่างๆที่เป็นอ c เซสซอรี่หรือว่าชิ้นเล็กกระจุกกระจิกเวลาประกอบชิ้นงานเนาะมันต้องมีช่องใส่อยู่แล้วเวลาเก็บของอย่างนี้นะครับ
เก็บสะดวกมากขึ้นทำให้ของไม่หายเนาะน็อตเนิร์ดไม่หล่นหาย
ใช่ ใช่ครับ แล้วเวลาหยิบใช้งานอย่างเงี้ยก็หยิบใช้ได้เลย
โอเคค่ะสะดวกมากจุดต่อไป
ครับผม จุดต่อไปนะครับตัวจับตรงนี้นะครับ
ตรงด้ามเข็นตรงนี้โอเค
ใช่ก็จะเป็น soft grip หรือว่าเป็นตัวยางที่แบบช่วยทำให้มันนิ่มแล้วก็ใช้งานเวลาเข็นอย่างเงี้ยก็จะได้แบบสัมผัสมือที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เจ็บมือ
ไม่ลื่นด้วยถูกไหมเวลาเหงื่อออกหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเคค่ะจุดต่อไปเลย
จุดต่อไปเลยนะครับคือตัวลิ้นชักด้านหน้านะครับที่เราจะมีทั้ง7ชั้นเนาะด้วยระบบตู้เครื่องมือเองครับพี่ปาตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เปิดได้ทีละ1ชั้น
ค่ะ
เพื่ออะไรนะครับเวลาเราใส่เครื่องมือช่างหรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเปิดทั้งหมด7ชั้นพร้อมๆกันเนี่ยซึ่งมันอาจจะทำให้ตู้พลิกคว่ำได้
ก็คือเป็นระบบที่ป้องกันตู้พลิกคว่ำหรือตู้เอียงมันก็จะเปิดได้แค่ทีละหนึ่งเท่านั้นเป็นระบบ
ใช่ครับ ใช่เปิดได้ทีละ1ชั้นใช่ครับ
safety อีกระบบหนึ่งนะคะสองตัวนี้มีเหมือนกันเลยป่ะน้องแบงค์
มีเหมือนกันทั้ง2ตัวครับแต่จะพิเศษนิดนึงครับรุ่นที่เป็น
อ๋อ
PM71 DRC ครับผม
ค่ะพิเศษยังไงคะ
ตัวนี้จะมีช่องเก็บของเพิ่มด้านข้างครับอีก1ช่อง
ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มตรงนี้ทำให้ไซส์มันดูใหญ่กว่ากันนิดนึงแต่ถ้าจริงๆมันคล้ายๆกันนะหน้าตาเรียกว่าเป็นแบบพี่น้องฝาแฝด
ใช่ครับ ใหญ่มากขึ้นนะครับ ใช่ครับ ฝาแฝด พี่น้องครับผม
เนี่ยแล้วที่พี่ชอบมากเลยนะคือเห็นแล้วชอบเลยคือหน้าตาดีไซน์ของมัน
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าแบบสวยงามจริงๆเด่นเลยคือยังคงเอกลักษณ์ความมีสีน้ำเงินของ puma ไว้มีล็อกกดกันไหลแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนสีแบบ
อลูมิเนียมใช่ครับ
อลูมิเนียมด้าน สวยงามมากนะคะตัวตู้เองเนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วที่สำคัญคือโลโก้ puma นี่เป็นแบบเงา
ครับ ใช่
อยู่ตรงกลางตู้แบบนี้เลย
ในส่วนของล้อนะครับพี่ปาตัวนี้เนาะจะเป็นล้อเนี่ยจะมี4ล้อเท่ากันทั้ง2ตู้
ค่ะ
แต่ตัวเล็กที่ผมยืนอยู่เนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น7 DRC-N ตัวนี้นะครับก็จะมีล้อที่ล็อกได้1ล้อ จากทั้งหมด4ล้อนะครับก็จะสามารถล็อกได้1ด้าน
ล็อกได้หนึ่งด้านโอเคแล้วเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ล่ะ
ใช่ ตัวใหญ่นี่ก็จะสามารถล็อกได้2ล้อครับ
โอเคก็เรียกว่าถ้าเกิดเราเข็นไปใช้งานแล้วต้องการใช้ตรงไหนประจำกลัวมันจะเลื่อนจะแกว่งไปมาก็ให้กดล็อก
ใช่ ก็กดล็อกได้เลยใช่ครับ
สะดวกมากค่ะถือว่าดีเลยค่ะออกแบบมาได้อย่างลงตัวทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องไซส์กันบ้างดีกว่า
ครับพี่ปา
ว่าแต่ตู้แต่ละตัวเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้าง
ครับตู้เล็กเนี่ยจะกว้างทั้งหมด 72.5 เซนนะครับ
ค่ะ
ครับจะมีความลึกอยู่ที่ 46.5 เซน2ตู้เนี่ยจะลึกเท่ากันตู้นี้จะสูงที่ 93 เซนเท่ากัน
มันสูงเท่ากันเลยเนาะสูงกันลึกเท่ากันแต่กว้างห่างกันนิดนึงเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมีไอตัวเจ้า storage อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ตู้เก็บของด้านข้างใช่
ด้านข้างโอเคค่ะ
ส่วน ตัวนี้นะครับก็จะกว้างกว่าตัวนี้จะกว้างที่ 97 เซนติเมตรนะครับ
โอเค แล้วก็เรื่องของแต่ละชั้นรับน้ำหนักได้เท่าไหร่บ้าง
ครับ จะแบ่งเป็น7ชั้นนะพี่ปาทั้งหมดเนาะโดยที่ชั้นที่1ถึงชั้นที่5นะครับนับจากด้านบนลงไป จะรับได้ชั้นละ25กิโลกรัมครับพี่ปา
โอเค
ส่วนชั้นที่ 6กับชั้นที่7จะรับได้35กิโลกรัม
25 กิโลกรัม โอเคเท่ากันไหมคะ2ตัวนี้
ในแต่ละชั้น เท่ากันครับ
เหมือนกันนะคะชั้นที่1ถึงชั้นที่5รับน้ำหนักได้25 กิโลกรัมส่วนชั้นที่6และชั้นที่7
รับ ใช่ครับพี่ปา รับได้35กิโลกรัม
35กิโลกรัม
ครับผม
โอเคก็ไซซิ่งเจ้า2ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันแต่ต่างกันนิดหน่อยตรงที่มี
แตกต่างกันนิดหน่อย
storage เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของรับน้ำหนักก็เท่ากันเลยและไอตัว
ใช่ครับ
storage นี้ความกว้างความยาวเท่าไหร่บ้าง
ความกว้าง storage นะครับสูงเนี่ยประมาณ70เซนนะครับส่วนความกว้างเนี่ยที่22เซนครับพี่ปา
โอเคต้องมีคำถามหนึ่ง2ตัวนี้เนี่ยตู้เครื่องมือช่างแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครช่างประเภทไหนบ้างที่ควรใช้คะ
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแนะนำว่าตู้เครื่องมือช่างเนาะก็เหมาะสำหรับช่างที่เป็นมืออาชีพหรือว่าใช้งานในศูนย์บริการหรือว่าอู่ที่ได้รับมาตรฐานคือในการเก็บเครื่องมือเนี่ยอาจจะมีการเก็บใส่ตู้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะแนะนำให้ใช้ตู้เครื่องมือละ
โอเคก็สำหรับเจ้า2ตัวนี้นะคะเราก็รีวิวไปหมดแล้วเนาะน้องแบงค์
ครับ
ยังไงนะคะก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบให้ใช่หรือสามารถติดต่อเข้าไปในที่
เดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับผม
Facebook Puma 2 Thailand นะคะหรือ www.pumathailand.com
ครับ
สามารถมาดูสินค้าตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเราอยู่ที่ไหน
โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับอยู่บนถนนวรจักรนี่เองนะครับใกล้ๆกับคลองถมเซ็นเตอร์เนาะหาได้ไม่ยากครับ
บริษัท ธีรวัฒน์เครื่องอัดลม
ใช่ครับ
หาไม่ยากค่ะใกล้ๆเลย
ครับ
ต่อไปก็อาจจะมีไปวางที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ให้ไปดูได้ที่นั่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ แวะดูได้เลย
Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะแล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวเครื่องมือตัวไหนเป็นตัวต่อไป
ครับ ได้ครับพี่ปา
เนาะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ